วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยนายดนัยมู่สา ผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์ความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ และชนต่างวัฒนธรรม สภาความมั่นคงแห่งชาติ นายอภินันท์ซื่อธานุวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายอาซิดเบนหาวัน ประธานสภาที่ปรึกษาเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ พันตำรวจตรีพีระบุญเลี้ยง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัด ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลากว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมประชุมหารือ แนวทางการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ และสันติภาพในพื้นที่ หลังจากที่รัฐบาล โดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้มีการทำความเข้าใจ เปิดพื้นที่พูดคุยสันติภาพ กับกลุ่มผู้ที่มีความคิดเห็นต่าง ที่ใช้กำลังก่อความรุนแรง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาล ให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ มีการเปิดพื้นที่พูดคุยกับผู้ที่มีความคิดเห็นต่าง ในพื้นที่เพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ และการทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งการสร้างสันติสุขเป็นหน้าที่ของทุกคน การเปิดเวทีให้ทุกคนมีส่วนร่วม เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
วันนี้ก็เจตนาจริงๆก็ อยากจะมาเล่า ว่า เราจะร่วมมือกันทำอย่างไร มาปิดบังประชาชน หรือใครปิดบังประชาชน ประชาชนรู้ทีหลังก็จะมีความทุกข์ แต่ถ้าเราได้คิดร่วมกัน ได้ทำร่วมกัน แม้จะไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เหมือนด้วยความภูมิใจว่า มีความสุขได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำ ผมเนี่ยยังอยากให้ท่านนายกเนี่ยต้องทำหน้าที่มากกว่า ที่จะทำแค่ท้องถิ่น เพราะขณะนี้การแก้ปัญหาภาคใต้ที่ยากที่สุด ผมคิดว่า คุยกับผู้มีความเห็นต่าง ยังง่ายยังง่ายกับคนที่เห็นต่างไม่เข้าใจภาคใต้
ผู้มีความคิดเห็นต่างที่มีกำลังน้อย เลือกใช้ความรุนแรงกับรัฐ ซึ่งมีกำลังมาก จึงเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบจนถึงขณะนี้ ดังนั้นจึงอยากให้ทำความเข้าใจ ให้เปลี่ยนวิธีคิด โดยการเปิดพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ โดยอาศัยผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำหน้าที่สร้างความเข้าใจกับประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง เพื่อที่จะเป็นแนวทางร่วมกันกับรัฐบาล ในการเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่ต่อไป
ผู้แทนจุฬารัฐมนตรีพูดบอกว่ามันใช้ต้นทุนที่น้อยแต่ว่ายั่งยืนที่สำคัญต้องใช้ปัญญามากกว่าอาวุธหรือความรุนแรง
ผมขอให้ทางศอ.บอ.ต.และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ได้ได้เชื่อนะครับว่าพวกเรา ในองค์กรท้องถิ่นเนี่ย มีความยินดีและก็สนับสนุน นะครับผม
ผมก็ยังเชื่อมั่นว่า อาร์ เค เค ที่ผ่านกระบวนการที่ผ่านงานมา ผมก็จะมีเชื่อว่าอาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงเขากลับมา ร่วมกันสร้างจังหวัดได้ ผมมีความเชื่อมั่นในส่วนตัวตรงนี้ แล้วผมมีความหวังและความฝัน ว่าพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ แต่เราต้องช่วยกันสร้างพื้นที่ สร้างเปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสได้พูดคุย